วันนี้ปีที่แล้ว ฮะ อะไรวะ <laughs> คิดถึงกันไหมครับท่านผู้ชมครับสำหรับนักเตะเก่าๆของ เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยที่ย้ายออกไปแล้วเนี่ยติดตามได้คลิปนี้ครับ เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกราบสวัสดีสวัสดีอีกเช่นเคยครับผม ต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับ วันนี้เมื่อปีที่แล้วจริงๆครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปปีใหม่อีกคลิปนึงนะนะครับพูดถึงอะไรเดี๋ยวติดตามกันแต่วันนี้ครับซึ่งก็แน่นอนว่าตามต้นคลิปเลยนะฮะว่า นักเตะที่ย้ายออกไปแล้วเนี่ยเออพูดถึง เราก็คิดถึงหลายๆคนอยู่นะครับทั้งๆที่ อาจจะเพิ่งย้ายเข้ามาแล้วก็ปีเดียวก็ออกไปเลยหรือว่าไม่ถึงปีนะครับ แล้วก็นักเตะที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ดีพอสำหรับการที่จะพัฒนาทีมนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยปีก็มีหลายคนที่เราจะพูดถึงกันนะครับ <coughs> ก่อนจะไปฟังเนี่ยกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วไปดูกันเลยครับคนแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเดอะแบกนะครับเป็นสุดยอดของ แผนกลางเมืองทองปีที่แล้วเลยนะครับซึ่งในปีที่แล้วเราก็ยังมีซาดอลมีซเยฟอยู่นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมไม่ได้ติดตามเท่าไหร่หรอกเพราะพี่แกไม่ค่อยเล่น ไอ จี นะครับ พี่แกไม่ค่อยเคลื่อนไหวทางโซเชียลนะครับสำหรับซาดอลมีซเยฟนะฮะ ซึ่ง เป็นนักเตะที่สำคัญมากๆของเมืองทองยูไนเต็ดเลยซึ่งถ้าปีที่แล้วไม่มีซาดอลมีซเยฟเนี่ย ก็คงจะไม่มีวิลเลียมป๊อปที่ยิงเยอะๆเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งก็เราไม่ได้จะนึกถึงอดีตนะฮะว่าผมไม่ได้เป็นคนอยู่กับอดีตอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็จะพูดให้ฟังว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยซาดอลมิซเยฟก็อาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นไม่ได้มีแบบเออออกข่าวมากว่าพี่แกไม่เคลื่อนไหวถูกไหม ถ้าเป็นไม่ได้นะผมอยากให้ดึงกลับมายังไม่รู้เลยทุกคน คือเหมือนกับว่าตัวที่เราไปได้มาใหม่ๆมันก็ยังไม่ตอบโจทย์นะฮะอย่างซูวิทแบบนี้ครับไปผมละก็ไม่ได้ดีครับนัดอ่ามีใครกันครับ เอ่อมีคิซองโดก็เจ็บอยู่ธนวัฒน์ก็มีสิทธิ์กลับมาแล้วนะฮะแต่ทีนี้วิลเลียมป๊อปเนี่ยนะครับฟอร์มมันไม่มาครับมันเล่นไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามีเซเยฟยังอยู่เนี่ยมันต้องดีกว่านี้นะครับซึ่งพี่แกก็ออกไปแบบไม่ต่อสัญญานะครับ ก็อยู่มานานเราก็จบกันไปด้วยดีนะครับ คิดถึงกันไหมฮะสำหรับมิสเยฟผมนี่คิดถึงมากนะฮะ คนต่อไปเนี่ยก็ไม่พลาดนะครับสำหรับ เจสเปอร์นิวโฮมนะฮะซึ่งนิวโฮมเนี่ยเข้าอยู่แค่ปีเดียวนะครับ สาเหตุที่เขาออกไปก็คือเจ็บเนาะเจ็บท้ายฤดูกาลนะครับแล้วทีนี้เมืองทองก็เริ่มไม่ต่อสัญญาคือเมืองทองจะจะเซ็นสัญญาต่างชาติอะปีเดียวส่วนใหญ่ปีเดียวปีเดียวปีเดียวต่อปีต่อปีไปนะฮะทีนี้เจสเปอร์นิวโฮมเข้ามาปีเดียวนะครับก็เจ็บบ่อยครับแต่ว่าพอได้ลงสนามเขาก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังนะ คือพูดถึงว่าถ้าไม่มีนิวโฮมกับโรชาเขาเล่นคู่กันใช่ไหมฮะก็คงไม่จบ ที่สี่หรอกนะฮะฤดูกาลที่แล้ว ปีนี้ไม่รู้จะ top five จะติดหรือเปล่าด้วยนะฮะเมืองทองใหญ่ของเรา ผมก็เลยคิดถึง เจสเปอร์นิวโฮมพอสมควรเลยนะฮะ <coughs> ก็แต่ตอนนี้ก็ไปอยู่ลีกกันแล้วนะ ลีกไต้หวันมาครับหรือว่า จำไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่น่าจะกลับมาแล้วนะครับ ก็ มันก็จะมีหลายๆคนนะครับอย่างเอริกโจฮาน่าเนี่ยยังจำกันได้หรือเปล่านะครับก็ย้ายทีมไปแล้วนะฮะ เฮลี่อานิเยนะครับก็ไปอยู่ฮ่องกงนะก็ฟอร์มใช้ได้นะครับนักเตะที่แบบเพิ่งเข้ามาก็ออกไปเยอะนะครับหรือว่าถ้าตัวตัวเก่าๆเลย บุญทวีเทพวงศ์แบบนี้ครับแบ็กซ้ายก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาแทนได้เลยนะครับ เนาะนะฮะก็ต้องลุ้นครับแต่เมืองทองต้องเสริมแน่ๆนะฮะไม่รู้จะมีเคลื่อนไหวเยอะแค่ไหนแต่น่าจะมีแหละนะครับแอบบอกบอกไว้ก่อนนะว่าน่าจะมีส่วนตัวแน่ๆนะครับตลาดรอบนี้นะครับก็มาพูดถึงปีที่แล้วแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังมีพวกเขาเล่นอยู่เนาะนะฮะปีนี้ก็คือเละนะครับผมเดี๋ยวรอคลิปท้ายปีดีนะว่าจะพูดถึงอะไรกันนะครับติดตามกันด้วยนะฮะวันนี้ก็ให้กำลังใจเมืองทองกันต่อไปนะฮะคิดถึงใครอยากให้ใครกลับมาถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองคอมเมนต์กันดูนะฮะวันนี้ลาไปแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ